พี่ผมรบกวนได้ไหมพี่
ครับ
ไปโชว์ปลาให้หน่อยครับดูอยากดูตัวปลาครับ
ได้
ก็ พี่เขาใจดีครับ ให้ถ่ายคลิปได้ครับ คลิปนี้ ก็ กด อะไรนะถูกใจ Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เผื่อดังกับเขาบ้าง ขอเห็นตัวเลยโอ้
เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
งานเข้าเลย
ความผิดผมไหมเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว ช่างขาด
โอ้ ถ้าผมไม่เรียกนี่ มันจะเป็นไหมเนี่ยพี่ โอ้
อะไร
ตายแล้ว
ขาดดึงแรงกันช่างขาด มัดไว้ข้างล่างเนี่ย
ตายแล้ว โอ้ ไม่ได้ตั้งใจเลยพี่อันนี้
ใช่
ตัว ขนาด2 โล เรียบร้อย ถ้าผมไม่มานี่พี่ก็ไม่ได้ปลากลับไปกินบ้านแล้วนะ ซ่อมครับ ช่างขาด โอ้พี่ไปอีกแล้ว พี่
เป็นไรครับ
นี่เอาดิพี่เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ย ได้พี่ ได้ไหมครับ โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เกือบ
เดี๋ยว
<laughs>
ไม่ออกหลังก็ออกไม่ออกหลังก็ออกหน้าที
เอา ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งตัวเล็ก ตัวใหญ่ขนาด2 โลกว่าก็เรียบร้อย <laughs> โอ้ยอย่างฮา โอ้โห ก็จะมาดูเขาตกปลานะครับ วันนี้ สวัสดีครับพี่
ครับ
ได้ตัวหนึ่งใช่ไหมครับวันนี้
ครับ
อันนี้ใส่อะไรบ้างครับพี่ เอามันต้องตัดออกเหรอครับ
ต้องตัดเป็นชิ้นครับ ตัดเป็นชิ้น
เอาไม่ได้ปั้นเหรอ
ปั้นครับมีเหยื่อล่ออยู่
อ๋อ ล่อไว้กี่วันนะ
ก็เหยื่อปั้นตะกั่วหุ้มไปด้วย
โอ้ ยอด แบบมืออาชีพดูเบ็ด1 2 3 4 5 5คันครับ กับปลาอีก1ตัว ถ่ายได้ใช่ไหมพี่คลิปเนี่ย
ได้ครับ
มืออาชีพ กินด้วยเหรอพี่ทำแบบนี้
ครับ
มีแบบทุ่นลอยไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่ทำเลยใช่ไหมครับ
ลมมันแรงครับตีทุ่นไม่ได้
อ๋อ ดูฝีมือพี่เขาครับ เหยื่อก็ จะเป็นอะไรนะพี่บอกสูตรได้ไหมเนี่ย
เหยื่อเป็นขนมปังกับไฮเกตแล้วก็ลำครับ
ลำอ่อนใช่ไหมครับ
ครับ เหยื่อหมักเหยื่อหมัก
ส่องลงไปมันปลาจะตื่นไหมพี่
ไม่ตื่น
เผื่อฟุกดังกับเขาบ้าง YouTube Facebook ตกประจำเลยไหมพี่ตกที่นี่หรือที่อื่น
ตกไปเรื่อยนะครับที่ไหนแล้วแต่ช่วงที่ไหนปลาเข้าก็ไปเลยกับเขาเลยเนี่ย
อ๋อ คุ้มแล้วแหละพี่วันหนึ่ง
คุ้มไหม เพราะมันได้ หลายอย่างเลยครับ
อืม ถ้าอย่างได้เยอะๆนี่ก็
ได้
ประมาณกี่โลนะครับเอาคิดเป็นโลหรือคิดเป็นตัว หรือไม่ได้ขายหรือกินอย่างเดียวครับ
ถ้าได้เยอะก็ขาย แต่ว่าส่วนมากนี่มันก็ต้องแล้วแต่ว่าเราได้เยอะหรือเปล่าแต่ส่วนมากก็ นับเป็นตัวมากกว่า
อ๋อ ฮะ จัดไปพี่ เศรษฐกิจช่วงนี้โควิดระบาด
แย่
หากินธรรมชาตินี่แหละครับ ได้ยินเสียง มีไฮเกต มีลำ มีขนมปัง พี่เขาไม่หวงสูตรครับ เสร็จไปแล้ว2เหลืออีก3ครับ ทำแป๊บเดียวครับพี่เขาชำนาญแล้ว เบ็ดนี่ หมาก เบ็ดนี่มันต้อง อะไรไหมพี่เลือกเบอร์เลือกอะไรไหม
ต้องเลือกเบอร์ครับ ปลาใหญ่ก็ต้องเบอร์ใหญ่หน่อยที่ตกที่นี่ก็ใช้
เบอร์เล็ก หรือเบอร์ใหญ่ครับ
เบอร์ใหญ่เลยครับ
แสดงว่าที่นี่ปลาใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ผมก็เห็นเขามาตกนะแต่ตกชะโดนะครับ แถวนี้ เคยไหมพี่ตกชะโด
ชะโดนี่
ปีที่แล้วมั้งปีที่แล้ว เขามาตกกันเยอะเลยครับ
แล้วแต่สไตล์ครับชะโดไม่ค่อยชอบ นี่หาเหยื่อยากชะโด
เขาเอาอะไรปลาไหล
ปลาไหลปลาดุก
ตัดหางใช่ไหม
ปลาไหลปลาดุกแล้วก็ ไส้ปลาทู
อ๋อ เห็นเขาเอาเลือดไก่ใช่ไหมอีกอย่าง
เลือดมาสาดข้างนอก
กินปลากินพืชนี่ใช่ไหมพี่อันนี้
อันนี้ปลากินพืช
ไปแล้ว มา ใครแนะนำมาเนี่ยพี่ หรือยังไงนะครับ ตรงนี้
พวกกันเขามาประจำอยู่แล้วเขา
อ๋อ
บอกมา
ถ้าฤดูวางไข่นี้ ไม่ตกใช่ไหมครับ
ครับ
เผื่อฟุกเผื่อดังกับเขาบ้าง ผมว่าตรงนี้มันได้บรรยากาศมัน feel มันดี ธรรมชาติสุดๆ กว้างด้วย โอ้โห โอ้ อย่างใหญ่ อ๋อ ขนมปัง ไว้ให้มันดูดเหรอครับ
ครับ เวลามันเก็บเหยื่อมันก็ เก็บขนมปังไปด้วย
ขอดูปั้นหน่อยพี่ ขอดูนี่นะครับ ขอบคุณครับ เอาแล้วเชือกนี่
เป็นเชือกเบ็ด
อ๋อ แล้วใส่ทุ่น
ไม่ได้ใส่ทุ่นครับเป็น
ไอใส่ไออะไรนะตะกั่วใช่ไหมครับ
ตะกั่วครับ
อ๋อ ผมก็เคยตกนะ แต่ไม่รู้ว่าทำแบบนี้สูตรนี้ เคยดูในช่อง YouTube ไหมพี่เขา สั่นแบบนี้แหละ ให้ปลามากิน แต่ปลาอะไรปลาหมออะไรนี่ คลิปของ จำไม่ได้ ดีเลยมีคนมาส่องไฟให้ โอ้สบายเลยพี่ คนก็มาเมื่อวานนี้มาตกเยอะนะพี่วันนี้ไม่เห็นเลย สงสัยกลัวโควิด
อืม
โควิด-19 มีกระดิ่งติดไหมพี่ของพี่
ไม่มีครับ ฟังเสียงลอกเอา
อ๋อ วันนี้ กี่ชั่วโมงอะพี่มาเนี่ย มีมาแล้วก็กลับใช่ไหมครับ
ครับ
เอ้ย ประมาณกี่ชั่วโมงพี่ได้ตัวแรก
ตัวแรก4 ชั่วโมงวะ
4 ชั่วโมง โอ้
แต่ไม่ปลามันไม่เข้าไงเมื่อเช้านี่มีอยู่ทางนู้นเขาได้เจ้าหนึ่ง
หนักไหมพี่
ได้ไป10 กว่าโล
โอ้โห กี่ตัวครับ เยอะไหม
ห้า ห้าตัวมั้งสองตัวสองตัวมัน
โอ้
สองตัวมันตัวละ4 โลกว่า
โอ้โห เสร็จแล้วครบทุกอันแล้ว ดูบรรยากาศรอบข้างครับ มีเพิงหมาแหงนครับ พี่ ผมรบกวนได้ไหมพี่
ครับ
ไอโชว์ปลาให้หน่อยครับดูอยากดูตัวปลาครับ
ได้
ก็ พี่เขาใจดีครับ ให้ถ่ายคลิปได้ครับ คลิปนี้ ก็ กด อะไรนะถูกใจ Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เผื่อดังกับเขาบ้าง ขอเห็นตัวเลยโอ้
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
งานเข้าเลย
ความผิดผมไหมเนี่ยพี่
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว ช่างขาด
โอ้ ถ้าผมไม่เรียกนี่ มันจะเป็นไหมเนี่ยพี่ โอ้
อะไร
ตายแล้ว
ขาดดึงแรงกันช่างขาด มัดไว้ข้างล่างเนี่ย
ตายแล้ว โอ้ ไม่ได้ตั้งใจเลยพี่อันนี้
ใช่
ตัว ขนาด2 โล เรียบร้อย ถ้าผมไม่มานี่พี่ก็ไม่ได้ปลากลับไปกินบ้านแล้วนะ ซ่อมครับ ช่างขาด โอ้พี่ไปอีกแล้ว พี่
เป็นไรครับ
นี่เอาดิพี่เอาดิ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  โอ้ย ได้พี่ ได้ไหมครับ โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เกือบ
เดี๋ยว
<laughs>
ไม่ออกหลังก็ออกไม่ออกหลังก็ออกหน้าที
เอา ยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งตัวเล็ก ตัวใหญ่ขนาด2 โลกว่าก็เรียบร้อย <laughs> โอ้ยอย่างฮา
แรงอยู่แรง
มันอยู่เหรอพี่ใช่เนี่ย เออว่าจะได้ถ่ายรูปปลาตัวใหญ่โชว์ เรียบร้อย <laughs> ตัวเล็กก็จะไปอีกเอา ตอนแรกเนี่ยบอกว่าได้ตัวหนึ่งได้สองตัวใช่ไหมพี่
ครับ
สองตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เตรียมมาแบบนอนได้เลยเนาะ พี่ผมขอโทษจริงนะเนี่ยไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ ช้างมันเก่าอยู่แล้ว ถ้ามันไม่หลุดตอนนี้ก็คงจะหลุดพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
มันหลุดเยอะ
อาจจะหลุดเยอะกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับ
มีอะไรค้างคาวใช่ไหมพี่เนี่ย
ข่าว
โอ้เต็มเลย เบ็ด5 คัน เนาะ โอ้ค้างคาวเยอะเลย